ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าฟื้นตัวมาสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็คับคั่งฮะตามหาดหาดชื่อดัง เช่นกะตะกะรนป่าตองราไวย์ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวให้เห็น ชื่นใจแล้วครับ
อืมค่ะ จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วง high season หรือเปล่าคะที่แถวภูเก็ตทะเลภาคใต้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับโดยโดยปกติ high season ภูเก็ตหรืออันดามันเราจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับตอนนี้ก็ก็เข้า
อืม
high season เต็มตัวแล้วจะเข้าช่วง peak ก็ช่วงคริสต์มาสปีใหม่จนถึงประมาณเดือนกลางเดือนมีนาคมครับ
อืมค่ะ ช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนของต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
คือต้องเรียนว่าในภูเก็ตตอนนี้ครับต่างชาติจะเยอะกว่า
อ๋อ
เนื่องจากว่าของนักท่องเที่ยวชาวไทยเราไอโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็หมดไปแล้วรอรัฐบาลเติมเติมสิทธิ์เข้ามาซึ่งคาดคาดว่าเป็นต้นปีหน้านะครับส่วนต่างชาติก็เป็นช่วงที่เขาหนีหนาวฮะในพื้นที่หลายพื้นที่โดยเฉพาะรัสเซียเองตอนนี้หนาวมากนะครับ
ค่ะ อืม
ยุโรปเองอังกฤษเองเมื่อเช้าก็ลบสองอันนี้ก็ เขาก็เริ่มทยอยบินออกมาครับ ซึ่งพฤติกรรมนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็จะมีมี มาประมาณเฉลี่ยสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันเหมือนเดิมนะฮะแต่ก็มีเพิ่มมากขึ้นที่จะอยู่ระยะยาวซึ่งหนีความวุ่นวายของในในพื้นที่รัสเซียแล้วก็ยุโรปที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็มีมีบางกลุ่มที่หนีมาแล้วก็มาเช่าบ้านระยะยาวอยู่ครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะฉะนั้นก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิมแหละนะคะทางฝั่งยุโรปใช่ไหมคะที่มาท่องเที่ยวเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วหนีหนาวมานะคะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ปีปีนี้รัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับตั้งแต่เราเราเริ่มเปิดไฟล์บินมาตอนต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาครับชาวสแกนดิเนเวียนเองก็ก็ยังมาแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีกว่าครึ่งก็เลี้ยวซ้ายไปไปเขาหลักไปอยู่พื้นที่เขาหลัก
อืม
ครับชาวเยอรมันสแกน
อืม
ส่วนอินเดียก็ยังมาเยอะเหมือนเดิมเป็นเป็นเบอร์สองอยู่ครับทุกวันนี้
ค่ะ มีกลุ่มไหนที่หายไปบ้างไหมคะ
กลุ่มที่หายไป
ยังไม่กลับมา
คงไม่ใช่คงไม่ใช่หายครับแต่ว่า
อืม
ยังไม่ยังไม่ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างที่คาดการณ์ก็คือกลุ่มซาอุดิอาระเบียหรือหรือตะวันออกกลางฮะ
อืม ค่ะ
ครับ ก็ก็เข้าใจว่ามันเพิ่งเปิดฮะหลังจากที่เราเราเอ่อไม่ได้พบค้ากันเลยมาหลายหลายสามสิบกว่าปีครับตอนนี้ก็ถ้าตัวเลขตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาซาอุยังเพียงแค่
เออทำไมคะ อืม
สามพัน กว่าคนเองที่ที่เป็น flight บินตรงมาที่ภูเก็ตนะครับแต่ว่าตัวเลขที่
อืม
via Bangkok แล้ว ขึ้น domestic flight มานี่ยังยังไม่สามารถเก็บตัวเลขได้แต่ก็มีพอสมควรครับ
อืมค่ะตอนนี้ก็คือเราพร้อมมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์คะเพราะว่าบางคนก็มีการรายงานนะคะว่าโรงแรมในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะทางแถบอันดามันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นความพร้อมจริงๆน่าจะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่อย่างขนาดเล็กๆหรือว่ากลางๆเนี่ยเขาพร้อมรับมือแค่ไหนคะ
ก็ถ้าโรงแรมที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีศักยภาพที่จะ renovate โรงแรมเปิดโรงแรมกลับมาเนี่ยครับ ตอนนี้พร้อมพร้อมมากนะครับ เพราะว่าโรงแรมที่ตัวไปใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนส่วนใหญ่ก็จะดูแล
อืม
สภาพโรงแรมเป็นอย่างดีนะฮะพร้อมที่จะเปิดมาให้บริการอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังมีอีกส่วนส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่ที่ไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
ที่ที่อาจจะรอเม็ดเงินจากทางทางสถาบันการเงินในการที่จะปล่อย finance ออกมาให้ให้เปิดโรงแรมกลับมา เพราะว่าตอนนี้กระแสดีมาก demand อยากเข้ามาในพื้นที่อันดามันภูเก็ตเราเยอะมาก แต่โรงแรมก็ไม่สามารถเปิดมาได้ เนื่องจากว่าขาด cash flow ก็อันนี้ก็เยอะครับ
อืม
เราก็ได้ลองเรียกร้องไปทางรัฐบาลให้ให้ช่วยเข้ามาดูแลตรงนี้ครับ
ค่ะ เรื่องของพนักงานเจ้าหน้าที่เองเนี่ยมีปัญหาไหมคะ ยังคงต้องการอยู่ไหมคะแรงงาน
ขาดขาดแคลน
อืม
ขาดแคลนมากครับ ก็
ค่ะ
เดิมทีก็เข้าใจว่าขาดแคลนเฉพาะพนักงานโรงแรมนะครับโดยเฉพาะพนักงานที่เป็นทักษะอาชีพ
ค่ะ
เช่นช่าง เช่นหน้า front ที่ต้องใช้ทักษะพิเศษนะครับพนักงานสปาอะไรเงี้ยครับอันอันนี้หาหายากมากฮะก็
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจโรงแรม ด้านการท่องเที่ยว ด้านโรงงาน ด้านทุก segment ฮะทุกทุก sector ก็ขาดแคลนหมด และไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย
อืม
ต่างประเทศเอง ยุโรปเองก็เจอปัญหาอย่างนี้ครับ เข้าใจว่าในในในเมืองไทยเนี่ยครับที่เราวิเคราะห์ก็คือ
อืม
แรงงานที่มีฝีมือเหล่านี้ครับเขาได้กลับบ้านไปกลับบ้านไปในพื้นที่อื่นๆฮะจากนั้นก็ไปไหลเข้าไปอยู่ใน sector ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเกษตรครับที่
อืม
ส่งออกมันส่งออกมันบูมมากโตมาก ก็เลยหันไปทำเกษตรยังไม่ได้กลับมามั้งครับ ก็ปวดหัวอยู่ว่าแรงงานไม่พอ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ประกาศเลยครับ ท่านท่านผู้ฟังครับ ถ้าถ้าหลาย ๆ โรงแรมก็กลับมาจ้างแบบเต็มอัตราร้อยเปอร์เซ็นต์ service charge การันตีโรงแรม interchain หลายโรงก็ขึ้นไปสองสามหมื่นบาทนะครับ
อืม
ก็ก็ยังประกาศรับหางานกันเยอะเลย ก็เผื่อที่จะ
ค่ะ
กลับเข้ามาอยู่ใน tourism industry กันครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้เราทำการตลาดยังไงบ้างคะในพื้นที่ทะเลอันดามันเนี่ยค่ะ